บันทึก EPOPARIS วันที่ 104 ทุกสิ่งที่คุณกำลังเผชิญกำลังประเมินคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม คุณเป็นทั้งผู้ประเมินและผู้ถูกประเมิน วันนี้ผมนั่งคิดหัวข้อที่จะประเมินค่าลูกน้องในที่ทำงานและทุกคนที่ทำงาน หัวข้อการประเมินเช่น ความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา จิตสาธารณะ การปฏิบัติตามคำสั่ง การติดต่อสื่อสาร การเอาการเอางาน การปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงาน ความใส่ใจต่องานในหน้าที่ การมีวุฒิภาวะ ความเป็นครู ทัศนคติที่ดี หัวข้อประเมินก็ประมาณนี้ครับ ผมรู้ว่าในขณะที่ผมประเมินเขา เขาก็กำลังประเมินผมอยู่เช่นกัน ไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม การประเมินทำให้เรามองทั้งข้อดีและข้อเสียของผู้คน ผมจึงคิดว่าสิ่งที่ผมลืมไม่ได้ก็คือการบันทึกความดี ตอนนี้ผมมาทำงานที่ใหม่ ผมจึงเริ่มบันทึกความดีของทุกคนในที่ทำงานใหม่ และที่บอกว่าทุกสิ่งที่คุณกำลังเผชิญกำลังประเมินคุณอยู่ ผมหมายถึงทุกสิ่งจริงๆ ไม่ใช่เฉพาะผู้คนเท่านั้นที่กำลังประเมินเรา และที่เรากำลังประเมิน คุณอาจจะกำลังประเมินสถานการณ์กำลังประเมินการปฏิบัติ ประเมินนิสัย ประเมินที่ทำงานใหม่ อะไรก็ได้ครับ ทุกสิ่งที่คุณกำลังเผชิญกำลังประเมินคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม โอเคปะ